ไปปิดฟังที
เอาคือ
ตอนนั้นมานั่งทางนี้แล้ว
ตัวนางมานั่งพี่
มานั่งพี่แล้วถึงจะได้
มานั่งห่าง
พ่อดี
ถ่ายคลิป
อันนี้คือพ่อคิดพ่อว่า
มานั่งห่างพ่อ
โดยที่เธอเป็นใครมาจากไหนไม่รู้นะ
ครับ
อ่า
แต่พอเคยเป็นครูพ่อรู้จักว่าคือการสร้างการให้ด้วยใจพ่อก็เป็นคนเป็นครูธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ว่าไอ้มานาเนี่ยได้ยินว่ามานานี่เขา มีผู้ตัดสุดให้แล้ว ไอ้ฟิล์มนี่กับท่านมีแต่ว่าเดือนนี้พ่อดีให้วันเกิดตัว ชุดเพชร
ว้าว
ฟิล์มมีอยู่ครับแต่ ฟิล์มมีอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้ตัด เขายังกำลังอยู่ในการที่แบบซ้อมเบิ่งแบบอยู่
เลือกแบบ
ครับเลือกแบบอยู่ของฟิล์มมีอยู่
แล้ววันนี้เอา พ่อบ่เป็นคนเว้าเล่นเด้เพราะว่าพ่อเป็นอาชีพครูเนี่ยจะรู้เป็นผู้สร้าง
เขาบอกว่าเงินเดือนเดือนหน้าแล้วว่าลกให้หมู่สูไปเลยแล้วว่า
เดือนไม่เดือนหน้านี่จะเอาไว้ให้ เดี๋ยวเดือนนี้เดื
จังกดสายพัดลม
ไม่เดือนเมษา
อนเมษาจะยกให้เธอ
อืม
ของไอ้สองตัวนั้นจะไปยกเดือนพฤษภา
เออสุดยอดแท้
ตัดให้พวกเราชุดเลยสองคนคือกัน
พ่อ พ่อผมก็ใส่ชุดเพชรคือกันเด้ครับ
โอ้เอาเสียเอาลูกก่อนล่ะเอาลูก
<laughs>
บัดนี้มือเดือนนี้พ่อก็เลยว่า <coughs> จะทำให้เป็นเซอร์ไพรส์ในวันที่15 มิถุนายนในวันเกิดตัว แต่ว่าพ่อไม่ พ่อโซเชียลเด้
ครับ
ไม่โซเชียลแต่ว่าทำหน้าที่คือเป็นครูสอนอยู่ตามโรงเรียน กลับมาบ้านก็มาดู YouTube ติดตามของ
พ่อสอนอยู่โรงเรียนใดครับ
มัธยมตลาดใหญ่ตำบลยางคำนะครับติดกันไปนะ
อืม
เพราะว่าโซนนี้พ่อก็รู้ว่า เข้าจะได้มาแสดงบองสินะ
ครับ
เพราะพ่อเป็นคนที่ว่าดูแล้วคือถึงชะตา ถึงชะตาเบิ่งแล้วคือศาสตร์ก่อนพ่อคือที่เป็นเขาเคยสร้างหนีกันไว้
ไอ้นั่นล่ะ
แต่ว่าแม่หนูเพิ่งครบ100 วันนะคะ
ครับ ศาสตร์นี้เลยที่ได้มาศาสตร์นี้เลยที่มาใส่หนีมัน แต่ว่าเมื่อพ่อให้แล้วนี่พ่อจะติดตามทาง YouTube เด้พ่อบ่ได้ไปนะไปเบิ่งว่าไงแต่ให้รายงานมาเพราะว่าพอเอาเบอร์ของ อาจารย์ใกล้อาจารย์เปาอาจารย์เอไว้แล้ว แล้วทีนี้ จากวันนี้ไปทุก1 เดือน
เนี่ยกำลังเย็บมาลัยให้
พ่อจะโอนเข้าไปเป็นค่าอาหาร
ขอบคุณครับ
กำลังเย็บมาลัยให้
ให้กินเฉพาะค่าอาหาร
ให้ดูมาลัยเนี่ยที่พ่อ
พ่อจะโอนเขาให้ทุกเดือนเพราะว่า
ให้จริงนะครับ ไม่จกตานะครับ
จนกว่าจะไปถึงวันปิด
ไม่แกดับให้ตั้งแต่วันกลางวันเนี่ย
อ๋อเหรอ
ฤดู คือเดือนกรกฎาคมเดือนกรกฎาคมไปเปิดไหม ก็คือเดือน ตุลาสิงหาคมมันบรรลุโอเคนะเข้าใจนะ
เอามาน่ะก็ฟิล์มไม่ใส่
อันนี้ คือให้ด้วยใจ
กินข้าวอ่ะ
ไม่เคยรู้จักกันเลยคุณเป็นใครมาจากไหนไม่รู้ ก็พอเบิ่งแล้วเธอลองเพลงเทพพร
จูไปซื้อน้ำให้หน่อย ซื้อน้ำมากินนะ
ของพอ เทพพรนั่นแหละ
เอาหน้าอารมณ์ให้หน่อยนะ เอาเงินให้มัน
เพราะว่าเทพพรเป็นเทพพรนี่เป็น ไอดอลของพ่อ เพลงแรกที่เราอัดแผ่นเสียงเพลงแรกคือน้ำหมอนรถไฟ ไล่มาเสียงกวนใจว่อนเคนอตไอเนเดอร์ไล่มาจนปัจจุบัน
โอ๊ย ไม่
เพราะฉะนั้นพ่อจะ จัดเป็นให้ ที่อยู่ของพ่อแต่ว่าเอาเบอร์โทรของโตมาไว้ในเครื่องพ่อ เดี๋ยวพ่อจะโทรไปประสานส่วนติดต่อเนี่ยไอ้ที่มันมีเฟซบุ๊กมีนั่นมีนี่อยู่เดี๋ยวจะติดต่อไปตามนั้น
สองอันน้ำโค้ก
กับของอาจารย์ไก่กับติดต่อมาทางเฟซของอาจารย์เปา
กับน้ำเปล่า
กับของคุณครูเอ
ครับ
จะมีอะไรก็ตามเธอโทรมา พ่อทำงานอยู่นี่ตลอด แต่อยากจัดให้อันนี้คือให้ ด้วยใจ โดยไม่หวังอะไรตอบแทนคืนมาเข้าใจปะ
ดีใจ มาหาตะวันของเธอนอนเหรอ เออแล้วอยากเห็นหน้า
นะครับแล้วพ่อไปดูอยู่ตอนนอนแต่ว่าไอ้ฟิล์มบอกมันแน่
บอกเลยพ่อบอกเลย
โอ้อยากเจอฟิล์มกับไอ้มะนะน้ำทั้งสามเลย
เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวสิเอิ้นมาทุกคนล่ะ
ครับ
ไอ้เยอะกุ้งเปลี่ยนสลับนี่นะ เพราะว่าเจ้าตั้งไอ้ลักไว้
อยากเจอ
อ๋อแมนแมน
ทางพุ่นเหรอ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพ่อจะบอก
อ๋อแมนแมน
เจ้าตั้งลักไว้พุ่นเนาะเราก็ตั้งอันนี้ไว้นี่แล้ว
ทั้งสามคนแหละ เพราะว่าอาชีพครูมันจะรู้
กับย้ายแป๊บเดียวเอง
แม่เสียบ่ ตอนนี้อยู่กับใคร
อ๋อถึงแล้วนี่หว่า
กับพ่อกับย่า
บางนิทิศ
พ่ออยู่บ้านผู้เดียวพ่อเดี๋ยวพ่อเขาเห็นงานหยัง
ลูกอื่น
โอเค จบ เพราะฉะนั้นจากนี้ไป3 เดือนพ่อว่าอยู่แค่นี้บ่เป็นพ่อว่าเลยนะพูดจริงทำจริง
จังกับแป้งเลย
เดี๋ยว
พ่อจะโอนเธอมาเป็นลูกหักไปเลย
ได้เนี่ย
แต่ละเดือนพ่อจะโอนเงินไปให้มึงใช้มึงจะไปใช้อะไรเรื่องของมึงนะลูก จบ
ป้าก็ดีแท้มันเป็นพ่อฮักหนูได้เปียง
ป๊าด
พ่อพูดจริงทำจริง แต่ว่าพ่อก็บอกเป็นคนหล่ำคนรวยเด้ ก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาแหละแต่ว่าพ่อ ไปเป็นข้าราชการเลย
ฮัก ฮักก็คือฮักกันล่ะ
ครับ
เห็นกับแวบแรกก็คือฮัก
พ่อดูตั้งแต่วันที่มาออดิชั่น แม่คุณยาสุภาพเป็นผู้สัมผัสบ่ เติงนกค่ะ เดี๋ยวจะไปบอกที่พ่อโจแต่งเพลงเสียงควรจากต้นน้ำอยู่ เพราะว่าไอ้มันนะเขาได้เลยเด้หนุ่มผู้พันเด็กน้อยผู้พันจะออกไปไว้นี่
พ่อบอกนี่พ่อต้องให้ต้นทุน ไอ้พ่อโจนำเด้ มันบอกชื่อเด้ เพราะว่าอย่างนี้ฉันบอกว่าฉันบอกแล้วนี่คือ
เอาบ่เฮ็ด
ต้องบ่เฮ็ด ฉันเจ้าสิมีทุนให้เรานี่คือได้ แต่ให้ไปบอกให้เราเฮ็ดให้เลยนี่เราบ่เฮ็ดเด้
อันนี้คือที่อยากพูดแต่ว่าที่ติดต่อมาทางอาจารย์อั่งเปากับอาจารย์เอ ผู้เอกับผู้ไกลเพราะว่าที่เห็นประสานเบื้องคุกที่พาลูกไปอาบน้ำพาลูกไปกินข้าว
ผู้ไกล นี่ถ้าบ่ฮักกันก็บ่เฮ็ดให้นี่มาไลนี่เพราะว่าบ่มีเสียเวลามาเฮ็ดให้เพราะว่า
อันนี้พ่อก็เลย ตั้งใจให้พ่ออยากไปมอบตอนที่หลังตลกแล้วพ่อจะไปเอาให้ได้ใส่ทั้งสามคนได้ให้มันได้
เฮ็ดหลายอย่างแฮง
นั่นอยู่หน้าเวทีน้ำในแม่ลูกอันนั้นคือความหมาย
นั่งเลยนั่งเลยพ่อนั่งเลย
ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ
ไม่ไป ไปเวอร์คุยเอ
รักก็คือรักเด้แต่ว่าพ่อไม่มีอะไรตอบแทนไม่หวังอะไร พ่อจะโอนมาเป็นลูกฮัก แต่ละเดือนพ่อจะทุกวันที่15พ่อจะโอนเงินไปให้ใช้ เอาเลขบัญชีมาไว้น้ำพ่อ แล้วมีอะไรโทรมาถามพ่อ ส่วนมีปัญหาอย่างพ่อที่โทรมาหาผู้เอโทรมาหาอาจารย์อั่งเปาโทรไปหาผู้ไกล จะโทรไปหาทั้งสามท่าน
เออไว้สั่นละเปิดไว้สั่นละว่าตาไว้
สุ ดแล้วมือใดเราให้พ่อเห็น แต่ว่าตัดสินใจแล้วนะเนี่ย คือให้ด้วยไม่หวังอะไรได้ลูก
ผมเหียด
คือให้จริงทำจริงได้เนี่ย ผู้เอ20,000บ่
หนูบอกมาขัด
เดี๋ยวของชุด
วะ
ใช่ชุดละ 20,000
เกิดวันอะไร
ไม่ มันไม่ตายตัวชุ
มันไม่ตายตัวหรอกพ่อมันไม่ตายตัวหรอก
ดละ20,000อ่ะมันไม่ตายตัว
วันอังคารเนี่ยพ่อเห็นบักหลาใส่ชุดนั้นนะมันงามไหมลูก สีฟ้าที่ของอาจารย์
สีน้ำเงินบ่
อังเปาเจ
ของไม่ใช่ของพี่เบิร์ด
บอออกฟ้าแหมมันงาม
สีฟ้าไม่ก็ของเบิร์ดหมดไม่ใช่เหรอ
สีน้ำเงิน
มีสีม่วงออกม่วงฟ้าๆ
ไม่ที่ออกไปวันนั้นไหมลูกที่พ่อดูออกไปวันนั้นมันจะ
ของพี่นัท
ชุดเธอกับใส่แต่ของเบิร์ดอย่างเดียวเดียวเหรอ
มี
มีของไอ้นัทชุดหนึ่ง
เออของนัดจัง
เอารูปมาดูด้วย
เพราะว่าตนน่ะบ่เคยใส่ชุ
เพราะว่าพ่อเกิดวันพฤหัส
ดอั่งเปาเด้
วันพฤหัสเนี่ยมันต้องเป็นสีแสดหรือสีส้ม
อืม
แต่ว่าพ่อจะให้จริงๆนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะ
นี่ครับ
สีส้มมันเบาเอกไหม
โอ้ย
บอแมนบอแมนชุดออกสีฟ้า
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินน้ำเงินอะไรยัง มันติดเด่นขึ้นได้ลูกมันติดงามขึ้นนะ
สีน้ำเงินครับ
แม่แมนบ่แม่แมนน้ำเงินบ่พอ
เสร็จแล้วสามพวงแล้ว
มีใส่สองส่วนนี้แล้วครับ
มีสองชุดเพราะว่าเธอใส่ชุดสีแดงฟิล์มกับสีแดง
จบ ก็จะเดินไปเดินหวือแล้วคุณผู้ชม
แล้วก็อันนี้มาเปลี่ยนชุดไหมบ่ลูก
ว่าเป็นสีน้ำเงินสีขาว
เดี๋ยวถ่ายเบอร์เสร็จแล้ว
มันขึ้น
นี่เย็บเสร็จแล้วครับนี่เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่า
เนี่ยนะ
เงินมันจำนวนน้อยก็คือแบบแบ่งมันจำนวนน้อยเงินน่ะมันเยอะอยู่
แล้ววันนี้มือชุดนั่นมือที่บ่มีสายหัดเลยลูกแลน
แต่ถ้าเป็นแบงค์ 20 เราไม่สามารถที่จะเย็บให้ทัน
มีสายหัดบ่แลนไปถามเราได้ กำลังสิขึ้นแล้วก็
มันใช้เวลานะครับ
มีพี่ผู้หนึ่งเอามาใส่ให้ไหม
อันนี้คือเย็บให้ฟรีนะไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย
พอเบิ่งอยู่ มือนั้นชุดแดงเนี่ยนะ
ถ้าบ่หักลูกนี่บ่เฮ็ดให้ครับบอกเลย
รองเท้าใส่ของใครอยู่รองเท้า
ตอนนี้ใส่ของพี่เปา
ตอนนี้ตามึงเคยตาไปทาง
พี่สั่งแล้วพี่สั่งแล้วพี่สั่งให้แล้ว
สั่งยัง เออ
เท่าไหร่ครับ
2,000
อะไร
วันที่8ได้
เอียง
รองเท้า
รองเท้า
สั่งร้านไหนนี่
สั่งร้านที่เราไปซื้อน่ะเย็บสั่งกับเย็บแม่น
น้องบัวน้อย
นั่นแหละเริ่มแล้วล่ะ
<coughs> ไซส์สี่ไซส์อะไร42ใช่ไหม
น้องบัวน้อยคือที่สุดแล้ว
41 2
เออไซส์2นิ้วไม่สูงมาก
คือเป่า 3 นิ้วเครื่องซ้ำฉันจังสวย
เหมือนปวดหลัง
ไม่ปวดหรอกค่ะ
แต่ว่าไอ้น
ไม่น้องมั้นสูงอยู่
องมันนะเขาก็สิมีแล้วน้องพิมเขาก็สิมีแล้วพ่อก็เลยว่าอยากให้ตัวมีคือเขาอยากให้ใส่คือ
สูงแบบ
แต่หนูประทันมีแล้วจ้ะ
เขาไหมลูก จ้าเดี๋ยวพ่อเอาให้น้องก่อนเดี๋ยวพ่อ
<laughs>
ไหนบอกว่าจะเซอร์ไพรส์ไงไหนบอกว่าจะเซอร์ไพรส์ไง
เอาเดี๋ยว
นี่ไงเซอร์ไพรส์ซื้อ
สี่คนจะมีให้แน่นอน
ไม่ใช่เซอร์ไพรส์เด็กๆไง
อ๋อ
ไหนบอกว่าตอนเย็นเราเซอร์ไพรส์กันไง
โอ้ตาย
อันนี้เจ้าของญาติเดิม จะมาเซอร์ไพรส์นะบอก
เซอร์ไพรส์ค่ะลอตเตอรี่คนละใบค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ให้เลยคนละใบ
แต่ว่า
ปิดปิดปิด
อะไร
ชุดเพชรบักลา
ปิด
ปิดอะไร
ที่ได้ใส่นี่
พ่อแต่ชุดเพชร
ฮะ
ครบแล้ว
มันต้องใช้เวลานะถ้าเกิดจะสั่งต้องสั่ง
ไม่ครบแล้วสัก10 ก็ได้
สั่งให้เขาแล้วสั่งให้
เพราะว่าของมานะกับของฟิล์มน่ะครึ่งเดือนอ่ะ
ก็นั่นแหละวันนี้ผมจะให้ลูกไง
เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ
เอาเลย
ทั้งหมดเลยจัดการ
ไว้เจอมานะกับฟิล์มอีกต่อไป
เลยว่าวัน
แต่มันจะช้าเพราะชุดเพชรนี่มันใช้เวลานาน
คุยกับพ่อครับ